สวัสดีจ้าพี่น้อง <laughs> มื้อนี้พาพี่น้องมาหาย่างนำป่าหญ้าค่ะพี่น้อง บ่รู้ว่าเห็ดดำมันออกบ่เนาะค่ะ ก็เห็นทางเยอรมันเขาเจ้าเก็บ ก็เลยมื้อนี้บ่เข้าป่าค่ะพี่น้อง ก็เลยสิพาพี่น้องย่างนำป่าหญ้าค่ะพี่น้อง พ้อเห็ดอีหยังบุค่ะพี่น้อง นำป่าหญ้านี่ก็ได้ เห็ด Champignons บ่แนวนี่ <laughs> เดี๋ยวเบิ่งก่อนเนาะค่ะเนาะว่ามันเห็ดอีหยัง พี่น้องท่านใดฮู้จักก็บอกเยาแหน่เด้อค่ะพี่น้องเนาะค่ะ เยาบ่ฮู้จักเห็ดกะต้องกราบขอโทษขออภัยเนาะค่ะเนาะ หันผู้ใดฮู้ก็บอกเยาแหน่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ จะมาเบิ่งนำกันค่ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง โอ้ย ถุงมือมาลืมใส่ อย่าพึ่งเด้อค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ มันเป็นจังซี้ คือจัง Champignons อะล่ะค่ะพี่น้อง ดมๆ มันก่อน หอมๆ ได้ล่ะค่ะพี่น้อง สงสัยสิเป็น Champignons บ่พี่น้อง ผู้ใดฮู้ก็บอกแหน่เด้อค่ะเด้อ มัน Champignons บ่ <laughs> หรือว่ามันคู่เหมือน Champignons บ่เนาะพี่น้อง มาเบิ่งค่ะ นี่จ้ะพี่น้อง แล้วเยาพามาเบิ่งทางพี้เนาะค่ะพี่น้อง มีอีกเด้อ มีอีกเด้อค่ะพี่น้อง โทษหลายๆ เด้อค่ะเด้อ เนี่ยค่ะพี่น้อง เพิ่นก็ออกนำป่าหญ้าคือกันค่ะ แต่ว่าหังมีเกียค่ะพี่น้อง มีเกีย ฝนเพิ่งตกไปค่ะพี่น้อง แม่นจับก็สิได้ล้างมือนำเหมือนนำไอฝนนี่ล่ะจ้ะ เนาะค่ะพี่น้อง หลายดอกอยู่ค่ะพี่น้อง นี่ดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง เนี่ย ขาวๆ นี่ ดอกหนึ่ง เอ้า ไปไสแน่ล่ะ หลายๆ ดอกว่างหั่นค่ะพี่น้อง แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ เฮากะเบิ่งส่ำนี่ก็ได้เนาะค่ะ เพราะว่านี่ค่ะ เวลานั้นแล้วเพิ่นสิเป็นสีชมพู เป็นสีชมพูปนขาวค่ะพี่น้อง ยาวบ่มั่นใจค่ะ พาพี่น้องมาละเลาะป่าหญ้าหม่องเก่าล่ะค่ะพี่น้อง บ่ได้อีหยังเมือก็สิหาเก็บเอาหญ้าหวานเมือค่ะพี่น้อง นี่ก็เป็นบ้านเขาเจ้าอันไว้ถ้าดักยิงสัตว์ ลัดมาเปียกเบิดค่ะพี่น้อง ป่าหญ้ามันหกเนาะ จ้ะพี่น้อง ไปกันต่อจ้ะพี่น้อง มาเบิ่งเห็ดซื่อๆ ค่ะพี่น้อง มาหาแนวได้ล่ะจ้ะ ได้หยังก็เอาค่ะพี่น้อง ว่าแต่บ่ได้เมือมือเปล่าเนาะ เอากะต่ามานำอยู่จ้ะ ว่าจะใส่ผักใส่หญ้า ดอกไม้ดอกไหลดอกหญ้ามันงามค่ะพี่น้อง มาหม่องนี้มันมีความสุขนำ แล้วก็อัน โอ้ย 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 ก็แต่มันหยอกกันเปียกเบิดแล้ว โอ้ย ดอกไม้ ดอกหญ้ามันงามค่ะพี่น้อง เบิ่ง เป็นตาออนซอนบ่น่ะ นี่ค่ะพี่น้อง งามคัก เป็นตาเอาไปปลูกบ้านก็ยังว่า นี่ค่ะพี่น้อง หญ้าหวาน เบิ่ง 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 นี่ค่ะพี่น้อง หญ้าหวาน นี่จ้ะ หญ้าหวานจ้ะพี่น้อง จ้ะพี่น้อง ย่างไปต่อซะก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวขอใส่ถุงมือซะก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ จ้ะ ไปเบิ่งกันต่อค่ะ ค่ะมีเห็ดให้เก็บ ค่ะมีอิหยังให้เก็บเนาะค่ะ ไปกันเลยจ้า จ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่ง ถอนมาเบิ่ง คือจั่งเห็ด Champignons นี่ล่ะค่ะพี่น้อง โอ้ย อยากส่งไปถามเขาเจ้าก่อนนะ ส่งไปถามเขาเจ้าก่อน แม่นเห็ด Champignons บ่เนาะค่ะเนาะ บ่มั่นใจจ้ะพี่น้อง โอ้ย หักซ้ำค่ะพี่น้อง เห็ดอีหยังบุนี่ บ่มั่นใจว่าเป็นเห็ด Champignons บ่ นี่นะพี่น้อง ป่าหญ้า ย่างเลาะหาป่าหญ้าค่ะพี่น้อง ถ้าพ้อเห็ดอันดำนำหมู่ จ้าพี่น้อง กลับคืนดีกว่า กลับคืนดีกว่า แบล็กกี้มา มา มา แบล็กกี้ เก็บเอาเห็ดนี่ไปป่นก่อนค่ะพี่น้อง นี่ เอาไปป่นจ้ะพี่น้อง เพราะมันเฒ่าเบิดละเด้ เฒ่าเบิดละพี่น้อง เฒ่าเบิดเลยพี่น้องเอ้ย เห็ดเซนจ๊อช ไปเบิ่งแม่ขวัญ แม่ขวัญว่าเห็ดเซนจ๊อช ไปเบิ่งยายอิ๋ว ยายอิ๋วว่าเห็ดอันพระเจ้าจอด ไปเบิ่งยายติ๋ว ยายติ๋วบ่บอกว่าเห็ดอิหยัง <laughs> เนาะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง มันยังมีหลายอยู่เด้ค่ะพี่น้อง แต่มันเฒ่าเบิด เฒ่าเบิดล่ะ แน่พี่น้อง เฒ่าเบิด เฒ่าคักเฒ่าแน่ นี่ มันเฒ่าแล้วพี่น้องเบิ่งนะ แต่ละคนเอิ้นบ่คือกันเนาะ <laughs> เอื้อย อัน บ่ต้องโง่ไปหยอกกันนะ มันพันขานี่แม่ ห่วย นี่พี่น้อง โอ้ย เบิ่งแน่ เฒ่าเบิดล่ะ เฒ่าเบิด เฒ่าเบิดพี่น้อง คือสิบ่มีวาสนาได้พ้อเห็ดดำคือเพิ่นดอก <laughs> นั่งเซาเมื่อยกัน ไป แม่พานั่งเซาเมื่อย เบิ่งดอกไม้งามๆ ไปก่อนค่ะพี่น้อง มื้อนี้ย่างป่าหญ้าสองสามรอบแล้ว บ่พ้อค่ะพี่น้อง แล้วยาวสิไปย่างป่าดอกมื้ออื่นค่ะ ต่อจ้ะ พ้อเห็ดเก็บเห็ดค่ะพี่น้อง <laughs> พ้อหญ้าหวานเก็บหญ้าหวาน นี่ค่ะพี่น้อง ยังกินได้อยู่ค่ะ เห็ดเซนจ๊อช เห็ดหรือว่าเห็ดพระเจ้าจอร์จเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเด้อค่ะพี่น้อง เอามีดก่อน นี่จ้ะพี่น้อง โอ้ย ตัดยากแหน่จักหน่อยค่ะพี่น้อง ยาวบ่ถนัด <laughs> ยาวบ่ถนัดตัดอันจังซี่ ยาวถนัดตัดสองมือค่ะพี่น้อง บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมานำ เอามามันก็ตั้งบ่ได้ค่ะพี่น้อง ในป่าหญ้า บัดนี้ยาวก็สิพาพี่น้องเก็บเอาอันหญ้าหวาน หญ้าหวานจ้ะพี่น้องนี่ นี่จ้ะ หญ้าหวาน เก็บหญ้าหวานไปนำ เอาถุงมาใส่หญ้าหวาน หญ้าหวานกะอันนี้ล่ะค่ะพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งมันเฒ่าค่ะพี่น้อง เฒ่าเบิด ซุมนี้เฒ่าเบิดจ้ะพี่น้องเนี่ย เริ่มดอกเหลืองแล้ว ไปต่อกันเลยจ้ะพี่น้อง นี่มีบ่ มีอยู่ค่ะพี่น้อง แต่มันนังเฒ่าเบิด เห็นบ่ค่ะพี่น้อง <coughs> เฒ่าเบิดแล้ว ยุบไปนำแล้วจ้ะพี่น้อง ยุบเบิดล่ะ เพราะว่ามันเฒ่า ไปต่อกันเลยจ้า นี่ค่ะพี่น้อง มันเฒ่าเบิดค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ มันเฒ่าเบิดล่ะ ได้กินซ้ำได้กินล่ะค่ะพี่น้อง อันมันเฒ่าเบิดล่ะค่ะพี่น้อง เห็นบ่ เฒ่าเบิดแล้ว ได้กินซ้ำได้กินค่ะ กะมาเบิ่งวงนี่ดู มันสิเห็นเป็นวงโลดเด้อค่ะพี่น้อง เห็ดอันเนี้ย อู้ วงนี่แฮงเฒ่าให้ <laughs> เบิ่งค่ะ วงนี่แฮงเฒ่าคัก เฒ่าแน่ เฒ่าจนเหลืองอุ้ยหุย นี่ค่ะพี่น้อง เฒ่าคัก <laughs> เฒ่าจนเหลืองอุ้ยหุย ถ้าได้ป่นหนึ่งอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็หาเก็บหญ้าหวานเอาก็ได้ดอกเนาะค่ะ หญ้าหวานก็เริ่มอันนี้ละค่ะพี่น้อง ดอกเพิ่นเริ่มเฒ่าแล้ว จักหน่อยต้องค่อยมาเก็บเอาดอกเฒ่าเพิ่น เอาไปหว่าน นี่จ้ะ แต่ว่าซุมเกิดใหม่ก็มีอยู่ค่ะ หญ้าหวาน ค่อยๆ เหลียวหาไปค่ะ ไปต่อกันเลยจ้ะพี่น้อง ยาวก็อยากถ่ายแต่ความงามเด้อให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย มันงาม มันงามอีหลี เดี๋ยว มันอัน เห็นแล้วมันแบบว่ามันงามนะคะพี่น้อง นี่แหม สีสัน มีสีชมพู สีขาว สีเหลือง สีม่วง ไปมันงาม ไปต่อกันเลยจ้ะพี่น้อง นะพี่น้อง ยาวพามาเก็บเห็ดอันนี้ เอาไปศึกษาลองเบิ่งค่ะพี่น้อง ว่ามันเป็นเห็ด Champignon บ่ ยาวคิดว่ามันแม่นเห็ด Champignon ค่ะพี่น้อง ยาวสิบ่ตัดขามัน ยาวสิเอาไปให้คุณสาเบิ่ง นี่ค่ะ เบิ่งในหนังสือพร้อมค่ะพี่น้อง ยาวคิดว่ามันเป็นเห็ด Champignon เพราะว่าเห็ด Champignon มันเกิดนำป่าหญ้าค่ะพี่น้อง นี่เห็ด Champignon คักๆ ค่ะพี่น้องเนี่ย บ่แม่นคู่เหมือนดอก โอ้ย ขาแม่ ขาเน่าเลยพี่น้อง เนี่ยค่ะพี่น้อง เห็ด Champignon แม่นคักคัก หอมหินๆ อยู่ เอาถุงยางมาใส่อันหญ้าหวานนำเด้ค่ะพี่น้อง ยาวนะ นี่ค่ะพี่น้อง มันเกิดนำป่าหญ้านี่นะ นี่ เห็ด Champignon คักๆ ค่ะพี่น้องนี่ เก็บไปคุณสาเบิ่ง อีกอย่างหนึ่งยาวก็มีหนังสือพร้อมค่ะพี่น้อง หนังสือก็มีอยู่จ้ะ เก็บไปคุณสาเบิ่ง เห็ด Champignon คักๆ นี่ นี่ค่ะ ดอกหนึ่งดอกน้อยๆ นี่ เพราะเห็ด Champignon มันมักเกิดนำป่าหญ้า ก็ยาวสิสงสัยว่ามันแม่นเห็ด Champignon เคยเห็นเขาเจ้าเก็บมันเกิดนำป่าหญ้าจังซี่ล่ะค่ะพี่น้อง นี่เห็นบ่ ได้เต็มกะต่าละนี่ นี่ นี่จ้ะพี่น้อง เนี่ย เห็ด Champignon คักๆ เต็มกะต่าล่ะพี่น้องเห็ด สิหาเก็บหญ้าหวานต่อจ้ะพี่น้อง ไปต่อเลยจ้า จ้าพี่น้อง คลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะค่ะพี่น้อง <laughs> ได้เห็ด Champignons มาค่ะพี่น้อง เห็ด Champignons ค่ะพี่น้อง เขาเจ้าเม้นมาบอกแล้วว่าเป็นเห็ด Champignons ค่ะพี่น้อง นี่จะได้เห็ดเต็มกะต่าค่ะพี่น้องจ้า หม่องนี้ก็เป็นพู้นค่ะที่เย้าไปเนาะค่ะ พู้นลัดป่าไปจั่งค่อยพ้อ ที่จริงมันเบิ่งคือจั่งไกลๆ เด้ค่ะพี่น้อง แต่มันบ่ได้ไกลเด้ ลัดป่าไปทางพี้ค่ะ มันมีหนทางอ้อม อ้อมไปแล้วก็ลัดเข้าไปตรงกลางป่าทางพู้น นี่ค่ะ แล้วก็ได้หญ้าหวานหน่อยหนึ่งค่ะพี่น้อง หญ้าหวาน หญ้าหวานเนาะพี่น้องเนาะ หญ้าหวานเนาะ เดี๋ยวเด้อค่ะพี่น้องเด้อ นี่จ้ะพี่น้อง หญ้าหวาน แล้วก็ได้เห็ด Champignons ค่ะพี่น้อง <laughs> หญ้าหวานแล้วก็เห็ด Champignons เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวก็ได้เต็มกะต่าคือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง จ้าพี่น้อง อันนี้ก็เป็นผักกาดน้ำมันเนาะ หรือว่าเขาเอิ้นหยังก็อันหนึ่ง ผักลาบเนาะ ผักกาดลาบ ลาบหยังประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ ลูกๆ ก็เมื่อยแฮงค่ะพี่น้อง หิวน้ำ ลูกก็ได้ หิวน้ำ ฮ้อน เย้าก็เมื่อยคือกันล่ะค่ะพี่น้องจ้า จ้า ก็พ้อกันคลิปใหม่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ส่ำนี้ซะก่อนค่ะพี่น้อง นี่ก็เป็นบรรยากาศหมู่บ้านค่ะพี่น้อง พู้นไปสุดๆ ทางพู้นละค่ะพี่น้อง สุดๆ ทางพู้น อ้อมไปจั่งค่อยสิเป็นบ้านเย้าเนาะ พู้นก็เป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งค่ะพี่น้อง อันตีนบ้านเขาเจ้าเนาะค่ะ พ้อกันคลิปใหม่จ้าพี่น้อง บ๊ายบายจ้า ย่างลูก ย่าง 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 โอ้ย เบิ่งหนทางไปนำเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่หนทางย่างเนาะ นี่ก็เป็นหมู่บ้าน ลัดหมู่บ้านไป ลัดหมู่บ้านไป นี่ค่ะพี่น้อง ตะกี้เป็นสีเหลืองงามงาม ตอนนี้เป็นหมากละ เป็นหมากแล้วค่ะพี่น้อง ดอกป๊อปก็กำลังสิบาน นี่ค่ะ เป็นหมากแล้วค่ะพี่น้อง เป็นหมากแก่จักหน่อยนะ เขาเจ้าก็เริ่มตัดแล้วค่ะ ก็สิยังแต่ตอ วันนี้เขาเจ้าก็สิไถกลบไว้ค่ะ บ๊ายบายจ้า อู้ เดี๋ยวอย่าพึ่งค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นบ้านนกพิราบเด้อค่ะเด้อ เป็นบ้านนกพิราบตั้งแต่สมัยโบราณเขาเจ้าตะกี้ บ่มีรถไปรษณีย์ บ่มีไปรษณีย์เนาะค่ะพี่น้อง เห็นบ่ค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวลูก เดี๋ยว นกพิราบ นี่จ้ะพี่น้อง แต่สมัยตะกี้เขาเจ้ากะได้เอาอันนี้ล่ะค่ะ ส่งจดหมายเนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะ นกพิราบ นกพิราบ นี่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะตัวหนึ่ง นี่ค่ะ สิมีคนบ้านเก่าๆ สิมีค่ะพี่น้อง คนบ้านเก่าๆ ถึงสิมี คนที่ว่าสิเป็นสมัยเก่าแน่ จั่งค่อยสิมีเนาะค่ะ ถึงสมัยใหม่ซุมื้อนี้บ่ค่อยมี มันก็อยู่จั่งซี้ล่ะค่ะ มันก็บ่ไปไสค่ะ มันก็อยู่จั่งซี้ เวลานั้นมามันก็ออกไปหากินก็กลับมาคือเก่าค่ะพี่น้อง กลับมาบ้านเขาคือเก่า จ้าพี่น้อง พ้อกันคลิปใหม่จ้าพี่น้อง บ๊ายบายจ้า